ซึ่งคลิปในวันนี้นะครับพี่จะมาทำการเล่นผลกาวิตี้ล่าค่าหัวให้น้องๆดูกันนะแต่ต้องบอกเลยว่าผลกาวิตี้เป็นผลที่แบบ โคตรของโคตรของโคตร damage เบานะครับน้องๆ อุ้ยเกือบเกือบแล้วเกือบแล้วเอาจับมาโดนไหมโอเค กว่าจะฆ่าได้พี่เทพร้องไห้ทุกคนมันช่างยากเย็นแสนเข็ญซะเหลือเกินนะเอาละครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีสวัสดีคุณผู้ชมที่รับชมคลิปพี่ทุกคนด้วยนะครับมากลับมาอยู่กับพี่นะครับ Jamemy ครับผมซึ่งคลิปในวันนี้นะครับพี่จะมาทำการเล่นผลกาวิตี้ล่าค่าหัวให้น้องๆดูกันนะและต้องบอกเลยว่ามีน้องๆหลายคนทำการขอเข้ามากันอย่างล้นหลามนะครับทุกคนคือแบบขอเข้ามากันเยอะมากครับพี่เจมส์ครับพี่เจมส์ครับเล่นผลกาวิตี้นะครับพี่เจมส์ครับพี่เจมส์ครับเล่นผลกาวิตี้นะคะโอเคในเมื่อน้องๆขอกันเข้ามาเยอะพี่ก็จะมาเล่นให้ละกันนะแต่ต้องบอกเลยว่าผลกาวิตี้เป็นผลที่แบบ โคตรของโคตรของโคตร damage เบานะครับน้องๆคือพี่ไปฆ่าบอสมันยังฆ่าลำบากเลยอ่ะถ้าพี่มาฆ่าคนพี่คงจะตายแงกแง่แน่เลยทุกคนแต่เพื่อคนดูแต่เพื่อนน้องๆที่น่ารักพี่ก็จะมาล่าให้ละกันเออซึ่งก่อนไปดูคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์ฝากกด subscribe เป็นกำลังใจให้พี่เจมส์ด้วยนะครับน้องๆและในวันนี้นะครับพี่ก็จะทำการเอานี่ไป Electric วี สอง ไปผลกาวิตี้แล้วก็โพลแล้วก็เป็นปืนคาบูชานะครับทุกคนซึ่งเดี๋ยวมาดูกันว่าจะฆ่าใครได้ไหมเอ่ยเอองั้นถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปล่าค่าหัวด้วยผลกาวิตี้กันเลยทุกคนไปกันเลยครับผมไปกันเลยครับทุกคนครับตอนนี้นะครับพี่ทำการสร้างกลุ่ม Roblox ซื้อขายพูดคุยแลกเปลี่ยนแล้วก็ชื่อกลุ่มว่า by Jamemy นะครับน้องๆซึ่งถ้าใครอยากเข้ากลุ่มพี่ก็สามารถเข้ากลุ่มพี่ได้นะครับทุกคนนะซึ่งกลุ่มนี้ก็สำหรับแบบว่าซื้อขาย ไอ ดี กันแล้วก็พูดคุยแลกเปลี่ยนกันนะครับน้องๆซึ่งถ้าใครอยากเข้าเนี่ยก็ลิงก์กลุ่มใต้คลิปเลยครับผมนะใครอยากเข้าก็เข้าได้เลยครับผม
闇を払って闇を払って夜の帳が降りたら合図だ。相対して回る。
น้องๆ คนไหนที่กำลังหาร้านดีๆ งั้นพี่เจมส์แนะนำนี่เลยร้าน Easy Farm ร้านรับฟาร์ม map ต่างๆของ Roblox และยังมีบริการจำหน่ายไก่ตันราคาเริ่มต้นเพียงแค่หนึ่งร้อยบาทเท่านั้น และยังไม่หมดเพียงเท่านี้ยังมีการกดผลปีศาจ game pass ของ map Blox Fruits และทางนี้เขามีบริการเติม Robux วี พี rate ห้าจุดห้า ด้วยครับน้องๆ หรือมากกว่านี้นะครับน้องๆ พี่แนะนำขนาดนี้แล้วก็ต้องไปจัดแล้วครับน้องๆ ใครสนใจก็ลิงก์ร้านใต้คลิปเลยครับผมกลับมาแล้วกลับมาแล้วทุกคนมาเดี๋ยวเราทำการหาร่างค่าหัวกันดีกว่านะครับสวัสดีพ่อหนุ่มหนุ่มคนนี้เล่นเป็นเออ Electric วี สอง เออแล้วก็เป็นผลมืดสุดๆแล้วก็เป็นเออคาบูชาใช่ไหมว้าวไอหนุ่มน้อยเองหน้าตัวตึงแน่เลยอ่ะทุกคนพี่ลืมไปเลยว่าก่อนจะไปล่าค่าหัวเดี๋ยวเรามาทำการ test skill กันก่อนดีกว่าทุกคน skill เออ Z ทำการ อืมเหมือนทำการผลักศัตรูออกไปนะครับ skill X ทำการ อะไรวะเนี่ยเหมือนเป็นการตันศัตรูใช่ไหม skill C ทำการปึ๊บ ทำการทิ้งอุกกาบาตลงมาทุกคน <laughs> โอ้โหคือ damage เบามากเลยอะ ส่วน skill V ทำการว้าวเป็นอุกกาบาตค่อนข้างจะแบบเย็นนะครับน้องๆ skill F เป็นการบินนะจ๊ะโอเคทุกคนก็ประมาณนี้เลยครับผมนะซึ่งคอมบง combo ก็ตามนั้นนะครับน้องๆไม่มีนะครับเล่นสดนั่งงานเลยและคลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกที่พี่เอาผลกาวิตี้มาล่าค่าหัวนะครับพี่ไม่เคยเอากาวิตี้มาล่าค่าหัวทั้งในคลิปและก็นอกคลิป ไม่เคยเอามาล่านะครับซึ่งจะเป็นยังไง <laughs> ก็ต้องมาเป็นกำลังใจให้พี่กันนะครับน้องๆมาเดี๋ยวเรามาหาท้าคนในเซิร์ฟหนึ่งหนึ่งกันดีกว่าซึ่งวันนี้พี่เล่นเป็นฝั่งมารีนนะครับทุกคนนี้เล่นเป็นฝั่งมารีนนะครับไอ้หนุ่มน้อยมาพี่เห็นเองเดินตามพี่มานานแล้วมาเรามาสู้กันดีกว่าจำจำเจอเลยเดิมมา โอ้ยตันไปทุกคนไม่โดน ต้องระวังนะครับน้องเขาเล่นเป็นเออโพใช่ไหมโอ้โหทุกคนดู damage ดิมันเบามากเลยอะเอา แล้วมันเล่นยากมากเลยคือพี่ต้องมาทำถึงขนาดนี้เลยเหรอครับเนี่ยทำไมน้องๆไม่ขอให้พี่เจมเล่นผลมังกรบ้างอะทำไมไม่ขอให้พี่เจมเล่นผลพิษบ้างอะคือผลกาวิตี้มันมันก็อย่างที่เห็นนะครับทุกคนมันเล่นยากนะครับ แต่เพื่อคนดูใช่ไหมเพื่อคนดูเพื่อน้องๆ เอฟ ซี ที่น่ารักพี่ก็จะ มาเล่นให้แล้วกัน ผลักไปก่อนผลักไปนี่ได้ไหมได้ไหมได้ไหมโอ้อุกกาบาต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 ก็ไม่ช่วยให้เออตีเข้านะครับทุกคนเพราะว่ามันตีไม่โดนยังไงล่ะ อืมมาสิมาสิเองก็ครึ่งหลอดใช่ไหม มาสิครับน้องชายก็ต่างคนก็ต่างเล่นเลยกันไปนะ อุกกาบาตโดนไหมเต็มเต็มหัวนะครับโดนอยู่ทุกคนได้อยู่ได้อยู่นะจ๊ะเอาปึ๊บแล้วก็ตันมาตันมาสวยสวยอุ้ยทุกคนเอาสิเอาสิ มาดิครับพ่อหนุ่มน้อยหน้ามนคนบ้านไหน ตันมา ไม่โดน ปึ๊บ เอ้าเอ้าจะตายทุกคนจะตายแล้วเล็งกันแม่น เล็งแม่นแม่น พี่กำลังจะฆ่าค่าหัว ซี เอ็ม ได้เหรอครับเนี่ยมาสิกำลังจะฆ่าคนที่ค่าหัวเออสามจุดเก้าใช่ไหม มาสิครับผมมาสิครับตื่นเต้นไหมทุกคนผลกาวิตี้เล่นครั้งแรกจะสามารถฆ่าคนได้เลยเหรอ ไม่อยากจะเชื่อสายตานะจ๊ะแต่ก็อย่าเพิ่งขี้โม้แล้วกันพี่เจมส์เดี๋ยวแตกนะครับ ปึ๊บ ไม่โดน ปึ๊บไม่หลบเก่งจังวะ เรียบร้อยไหมไม่โดนอีกแล้ว เอาไปทุกคนอุกกาบาตโดนไหมเต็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 มอะไรวะทุกคนไม่โดน หลบก่อนหลบมาก่อนหลบมาก่อนเอาสิเองเจ็บนะคือน้องเขาเจ็บไปทุกคน ไม่โดนอีกโอ้โหที่อย่างนี้ไม่โดน ที่อยากให้โดนแต่ไม่โดนทุกคน โอ้โหจะตายจะตายจะตาย จะตายเองจะตายเอง ปึ๊บ โอ้โหมันถึกจังมันถึกจังวะไอ้หนุ่มน้อยไอ้หนุ่มน้อยไม่ตายสักทีวะพ่อหนุ่ม ทุกคนน้องเขาถึกมากเลยอ่ะพี่พยายามมือหาจังหวะฆ่านะครับแต่ก็ฆ่าไม่ได้จริงๆอ่ะ มันต้องมีโอกาสสิปึ๊บ skill นี้ไม่บินเลยเอาบินมาก่อน เผื่อน้องอยากเห็นนะครับบินมาเลย โอ้โหจะตายเองจะตายเอง โอ้โหมันจะสู้ยังไงวะเนี่ยเล่นอย่างยากเลยผลกาวิตี้ ปึ๊บตันมาตันมาจับมา ต่ออือหือไม่โดน ระวังระวังระวังทุกคนเรามีโอกาสนะครับเดี๋ยวเราเออมาที่กว้างๆดีกว่า เออเรียบร้อยทุกคนตายเลยเออ <laughs> มันจะสู้ยังไงวะพ่อหนุ่มคือพี่ก็พยายามเต็มที่แล้วนะครับน้องๆผลกาวิตี้พี่ก็เล่นครั้งแรกนะครับและบอกเลยว่าเล่นยากมากๆโคตรจะยากเลยทุกคนคือพี่ตายก็ไม่แปลกนะครับทุกคนคือมันเล่นยากจริงๆนะถ้าน้องๆไม่เชื่อก็ลองไปหาผลกาวิตี้มาเล่นดูนะครับคือมันเล่นยากมากๆเลยอ่ะทุกคน เฮ้ยสุดท้ายก็แพ้นะจ๊ะ มามาทำการหาสู้ต่อดีกว่ามาทุกคนมาเดี๋ยวเราหาสู้ต่อกันดีกว่าทำทำเซเดดมทำเซเดดม รอบนี้เป็นคนไหนเอ่ยเออคนไหนวะ เอาเป็นคนนี้ละกันเอาคนนี้ใช่ไหม อือหือ อือหือโอ้โหโอ้โหเข้าหน้าเข้าหลังน้องๆก็ให้พี่เตรียมเล่นผลที่มันค่อนข้างจะเก่งมันนะครับเอาผลกับบิตี้มาราเข้าหัวมันค่อนข้างจะเพลียนะครับทุกคนมันเพลียเกินไปนะพี่ไม่ไหวนะครับ อือหือ damage ตีไม่เข้าเลยอะคือโคตรเบาเลย เรียบร้อยโดน หลบก่อนหลบมาก่อน ใจเย็น ใจเย็นเจม เอาเว้ยคลิปนี้ขอฆ่าสักคนมาขอฆ่าสักคนมาคลิปนี้ อือหือ อ้าวได้แค่หัวใครมาวะเนี่ยไม่รู้นะครับทุกคน อยู่ๆก็ได้แค่หัวใครมาก็ไม่รู้นะครับ <laughs> ได้แค่หัวฟรีมาเฉยเลยเจิบเจิบ ต้องหาจังหวะ ลบอือหือเต็ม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  โอเคโอเคแลกกันไปทุกคน แต่ว่าตีน้องขอไม่ค่อยเข้าเลยอะ โอ้ยมันสู้ยากแท้นอ มันสู้ยากแท้นอเจิมเจิมเจิม ปึ๊บตันมาไม่โดน ปึ๊บไม่โดนอีก จับมาสวยสวยสวยต่อต่อไปทุกคนโอเคครึ่งรอแล้ว บอกเลยว่าน้องคนนี้พี่จะพยายามฆ่าได้นะครับพี่จะไม่ยอมแพ้นะพี่จะฆ่าได้นะครับ มาสิน้องชายพี่จะไม่ประมาทเองนะปึ๊บ โดนไหมโดนไหมโดนไหมอือไม่โดนหมดทุกคนกาวิตี้ลงมาไม่โดนเลยนะครับ เล็งแม่นๆอือหือผลักไปโดน อ่าอุกกาบาตไป ปึ๊บ โอเคทุกคนน้องเขาใกล้ตายแล้วหวังว่ารอบนี้พี่จะสามารถฆ่าได้นะครับทุกคนคือเมื่อกี้น้องเขาก็ใกล้ตายแต่ว่าพี่ฆ่าไม่ได้อะแต่ว่ารอบนี้พี่จะไม่พลาดนะพี่จะไม่พลาดแล้วกันทุกคนรอบนี้จะพยายามให้ถึงที่สุดนะครับ และอยู่ที่คำว่าแห้ง โอเคโอเค อีกแค่หนึ่งซีอีกแค่ไม่กี่ซีอีกแค่ไม่กี่ซี ไม่มันผิวจังวะพ่อหนุ่ม เอ็งผิวจังวะ เอ็งจะผิวไปไหนจะผิวไปไหน พี่ว่าเอ็งต้องตายแหละ ตายเถอะนะพี่ขอเถอะนะ ตายเถอะนะตายเถอะนะโอ้โหทุกคนไม่ตายสักที โอ้ยเจ็บจะร้องไห้จริงๆอะไรกันครับเนี่ยทำไมมันช่างแบบเออฆ่ายากฆ่าเย็นซะจริงๆนะครับ ฆ่ายากมากเลย อุ้ยเกือบเกือบแล้วเกือบแล้วเอาจับมาโดนไหมโอเค กว่าจะฆ่าได้พี่เทพร้องไห้ทุกคนมันช่างยากเย็นแสนเข็ญซะเหลือเกินนะเฮ้ยถึงก็ต้องเป่าปากเลยทุกคนคือแบบโคตรของโคตรของโคตรเหนื่อยนะครับการฆ่าคนด้วยผลกาวิตี้เนี่ยมันโคตรจะยากเลยทุกคนแต่ว่าพี่ก็ฆ่าได้แล้วเย้กดไลค์เลยทุกคนกดไลค์เลยมาเดี๋ยวพี่ขอมาแก้แค้นน้องคนนี้ซิที่เมื่อกี้ทำการฆ่าพี่ใช่ไหมมาเดี๋ยวพี่ขอแก้แค้นซิไอ้หนุ่มน้อยพี่จะไม่ยอมแพ้เองนะบอกเลยว่ารอบนี้พี่จะฆ่าเองคืนให้ได้นะครับ รอบนี้พี่เรียนรู้แล้วว่าเองมันแข็งแกร่งแค่ไหนเองมันแข็งแกร่งใช่ไหม กาวิตี้ไปกิน ปึ๊บโอเคสวยสวย โอเคโอเค ต่อต่อไปน้องเขาก็เลือดเหลืองใช่ไหม จับทุ่มมาหนึ่งทีทุกคนสวยสวยมากสวยมากรอบนี้ทรงนี้ไปทุกคนบินก้อนเมฆขี่ก้อนเมฆ เฮ้ยไม่ใช่ก้อนเมฆนี่หว่าขี่เออหินใช่ไหม พื้นอุ้ย ชิปเป่งโดน โอ้โห ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บโอเคน้องเขาเลือดเออ เจ็บอยู่เหมือนกันนะรอบนี้ก็เจ็บอยู่เหมือนกันนะพ่อหนุ่ม อย่าทำเป็นเล่นนะอย่าดูถูกผลกาวิตี้พี่นะจ๊ะ ผลกาวิตี้ถึงมันจะเล่นยากแต่พี่ก็ทำเต็มที่นะบอกเลย ปึ๊บโดนไหมไม่โดนเลยทุกคน skill ไม่โดนเลยอะคือมันปึ๊บจับมา ไม่โดนอีก
Two thousand years later.
โอ้ยโดนโดนทุกคนโดนโดน ระวังระวัง จับทุ่มอีกรอบนึงใกล้ตายยังใกล้ตายยัง ยิงไป skill โอเคทุกคนเออโอเคอีกแล้วโอเคอะไรวะโอเคมันหลายรอบแล้วว่ะแต่ก็ไม่ตายสักทีนะครับมันฆ่ายากจังเลย โอ้ยเหนื่อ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 ย อยากจะร้องไห้จริงๆเลยผมกับบิตตี้เนี่ยมันอยากจะร้องไห้จริงๆเลย น้องเขาใกล้ตายก็ไม่ตายนะครับ คือดวงดีแท้อะบอกเลยว่าโคตรดวงดีอะ ถ้าพี่ตายเองพี่จะร้องไห้เนี่ยทุกคน คือไอ้หนุ่มเองตายเถอะนะพี่ขอร้องเถอะเองตายให้พี่เถอะนะอือหือ โอ้ย ไม่ตายสักทีไม่ตายสักที ไอ้หนุ่มทำไมเองมันช่างถึกจังวะไปทำบุญใช่ไหมทำบุญมาใช่ไหม โอ้โหไม่โดน คือพี่ก็ไม่คมนะครับน้องๆคือจังหวะพี่ก็แบบฆ่าไม่ได้เองอะ โอเคตายไม่ไม่ตายโอ้โหจะร้องไห้มันมันฆ่ายากจังวะ มันมันฆ่ายากจังวะ โอ้ถ้าพี่ตายเองพี่จะร้องไห้เนี่ย โอเคตายสักทีจะร้องไห้โอ้โหทุกคนน้องๆครับคลิปนี้ต้องกดไลค์ให้พี่แบบว่าเยอะๆแล้วครับน้องๆคือแบบกว่าพี่จะฆ่าได้มันเป็นอะไรที่แบบเหนื่อยมากๆพี่ไม่เคยเล่นผลไหนที่มันทรมานหัวจิตหัวใจขนาดนี้มาก่อนนะครับซึ่งคลิปนี้พี่ก็มาจัดผลกาวิตี้ให้น้องๆดูแล้วนะโอเคไหมสู้ไปสามคนถือว่าพอแล้วนะทุกคนคือพอนะคือพี่ไม่เอานะทุกคนไม่เอาเลยนะครับผมไม่ไหวจริงๆนะทุกคนปวดหัวมากเลยอ่ะซึ่งคลิปนี้ก็ประมาณนี้ละกันทุกคนถ้าคลิปนี้ใครชอบใจฝากกดไลค์ฝากกด subscribe เป็นกำลังใจให้พี่เจนด้วยกับผมนะคลิปหน้าอยากให้พี่เล่นผลอะไรทำการคอมเมนต์มานะครับแต่ขอเป็นผลดีๆบ้างได้ไหมเออสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับวาจาใดไม่สุภาพขอโทษกับผมไปแล้วครับไป